สวัสดีครับ BB ตามสั่งครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้จะมา ทำ ใบดันดินนะครับ ใบดันดินรถไถ เดี๋ยวผมจะมาบอกการ ตัดเหล็กครับ สเปค เหล็กที่ใช้ครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็ก หน้า 2ครับ เหล็ก2นิ้วนะครับเหล็กฉากนี่นะครับ เหล็กฉาก2นิ้ว แล้วก็ ตัวขอบตัวนี้ครับ เหล็กตัวนี้ก็ นิ้วครึ่งครับ ความสูงตัวนี้อยู่ที่ ความสูงตัวนี้อยู่ที่30ครับ30ติดเซนครับ ด้วยการตัดงออย่างนี้ครับ ก่อนที่จะมามันก็เป็นอย่างนี้ครับ เหล็กตัวนี้ผมตัดมา ยาว30เซนครับ ไม่ใช่สิ40ประมาณ40เซนครับ จากนั้นก็ ใช้ตัวนี้ครับ ไอ้ฉาก วัด ฉากมา ทาบแล้วก็ขีดทำมุม ให้มันเป็นแหลมๆครับ แค่ขนาดกับพื้น พอดี เสร็จแล้ว ก็บากอย่างนี้ครับบาก ตัวนี้ข้างบนเนี่ย ผมตัดอยู่ที่ จากตรงนี้นะ จากเส้นตรงนี้นะ อยู่ที่ประมาณ2นิ้วครับ ข้างล่างจะอยู่ที่3นิ้วครับ จากนั้นก็ ขีด กลางนะครับขีด เมื่อขีดกลางเสร็จแล้วก็ ออกไปประมาณ เท่าไหร่ ประมาณครึ่งนิ้วอะผมวัด เสร็จแล้วก็ จากกึ่งกลางมานี่เนาะเนี่ย จะอยู่ประมาณ ครึ่งนิ้วครับข้างบนก็ครึ่งนิ้ว จากนั้นก็ ตัดเข้าหากันนะครับ ตัดแบบนี้ มันจะได้30พอดีเป๊ะๆครับ เมื่อเรางอเสร็จแล้วมันจะเป็นรูปทรงอย่างนี้ครับ มันจะได้ความสูง30เป๊ะๆครับ แต่ผมก็ยังว่ามันต่ำไปครับ ถ้าเกิด สูงสัก ประมาณ 35 ถึง 40 ผมว่ากำลังดีนะ แต่นี่ผมตัดไปแล้วมัน ก็เลยต่ำเลย มันจะมาประกอบตรงนี้ครับ ตัวนี้ตัวคานตัวนี้ครับ ผมแนะนำนะ ให้อยู่ ล่างๆไอ้ ล่างๆเข้าไว้ครับ มันจะ อยู่ประมาณนี้ ให้อยู่ล่างๆเข้าไว้ครับ เพราะว่าเวลาเจอ ตัวส่วนที่จะรับน้ำหนักก็คือตัวนี้แหละครับ ข้างบนนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ เวลาเราดันเจอตอเจออะไรเนี่ย มันจะ แข็งแรงกว่ากันครับ ถ้าเกิดว่า เอาไว้กลางๆอย่างนี้นะ เนี่ย ไม่เท่าไหร่ครับ เจอตอเจออะไรก็ เขาเรียกอะไร ก็บินแล้วงอแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นให้เอาไว้ ประมาณล่างๆ ตรงนี้กับประมาณนี้กำลังดีครับ มันก็แล้วแต่ช่างเลยนะครับ แล้วแต่เจ้า แต่สำหรับผมเอาไว้ล่างๆแบบนี้ครับ เดี๋ยว เวลาเราจะเชื่อมให้ดูนะครับ เตรียมอุปกรณ์เชื่อม นี่ครับ เมื่อตัด แล้วมาเชื่อมเสร็จก็จะเป็น รูปร่างแบบนี้นะครับ ความแข็งแรงเรา เน้นข้างล่างเยอะๆครับ นี่ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ความสูงจะอยู่ที่30 เซนพอดีครับ แต่ตัวนั้นตัวเก่าผมมันอยู่ที่35นี่ข้างหลังครับ แบบนี้เลย ใช้ได้ครับ ก็ ไม่หนักเท่าไหร่ แต่ตัวนั้นหนัก กว่าตัวนี้นะ ไป เดี๋ยวเราจะมาปูแผ่น ใส่ ข้างบนตัวนี้ผมว่าจะไม่ใส่ผมว่าปล่อยไว้อย่างนี้นะข้างบนตัวนี้ ลองดู เอาแค่นี้ก็พอ แข็งแรงครับ ไม่มี งอแน่นอน เหล็กฉาก2 นิ้วประกบกันเลยครับ นี่เป็นตัวเก่า ทำใส่ตัวนี้เลย ขั้นตอนการทำก็ไม่ยาก เท่าไหร่ไม่ยากนะ อันนี้ผมทำแค่แป๊บเดียวเองนะนี่ แต่ตัวนั้นก็ทำอยู่นานเหมือนกัน อันนี้ผม ตัดใส่เลยเมื่อ วัดใจขนาดก็ตัด เชื่อมตัดเชื่อมเนี่ย พอดีมีต้นแบบแล้ว ตัวแรกมีตัวแรกเป็นต้นแบบแล้ว ตัวที่สองก็เลยทำไม่ยากเท่าไหร่ นี่ครับตัวใส่ สนิทกัน สลักแค่นี้พอครับ แต่ตอน ทำผานผมทำแบบสนิทกันเลย ดันไปไม่มีงอครับ แข็งแรง มาดูกองดินที่ดัน ตามแรงครับ แต่ก็ดันได้ ตามแรงรถครับ ก็ประมาณนี้ครับ
จะนี้จะเพื่อ
แข็งแรง เบากว่าเดิมเยอะครับ โครงเก่า ดันต่ออยู่คาสบีเลย เดี๋ยว ถังปุ๋ยรออยู่ครับ ทำไว้นานแล้ว เดี๋ยวต่อไปจะมาทำ หัวหยอดปุ๋ย เกลียว นี่เป็นเกลียวมันนะครับ เห็นไหม จิบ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  ไอคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับ โอเค